สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูทุเรียนที่เสียบไว้นะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี น้ำออกมาจากลำห้วยนะครับ นี่นะครับ ฝนตกดีนะครับ ปีนี้ น้ำออกมาเต็มเลย นี่นะครับ เป็นสวนผสมนะครับ มีลางสาด ลองกองแล้วก็ ทุเรียนนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้เสียบนะครับ ยังเป็นต้น ทุเรียนพื้นเมืองหรือว่าทุเรียนพื้นบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เราเสียบไว้แล้วนะครับ เป็นที่ลาดเชิงเขา ยังไม่มีระบบน้ำเลยนะครับ ก็คือปลูกแล้วก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยก็แทบจะไม่ได้ใส่นะครับ ต้นนี้ เป็นทุเรียนหนามดำ เสียบข้างเหมือนกันนะครับ เอายอดมาเสียบ โตแล้วนะครับ ประมาณ3 เมตรได้นะครับ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะฮะ ปลูกแล้วปล่อยเลยนะครับ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นนะครับ ดินภูเขาค่อนข้างจะร่วนซุยนะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้าด้วย กำลังตัดอยู่ข้างบนนะครับ นี่เพิ่งเสียบไปนะครับ น่าจะเป็นพันธุ์หนามดำนะครับ แตกยอดออกมาสวยเลยนะฮะ ต้นนี้ก็พันธุ์หนามดำนะครับ นี่นะครับ ยอดนี้เสียบเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยา เดือนนี้ก็ตุลาต้นต้นตุลาก็ประมาณ3 เดือนนะครับ ยอดนี้ นี่นะครับ ตำแหน่งเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นตอพื้นบ้าน หรือว่าทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เราเอายอดของหนามดำมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ มาเสียบตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัดต้นตอพื้นบ้านออกไปแล้วนะครับ เพื่อให้ตอพื้นบ้านมาเลี้ยงยอดที่เราเสียบไว้นะครับ ในอนาคตเขาก็จะเป็นต้นเดียวกันนะครับ ยอดนี้ก็จะโตแล้วก็มาหุ้มตอนี้นะครับ เป็นต้นเดียวกันนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ยอดแตกออกมาสวยแล้วนะครับ ตอนเล็กๆก็ใช้ไม้ดามไว้ก่อนนะครับ เพราะยอดเขายังเล็กอยู่ กลัวจะเจอลมโยกนะครับ หรือว่าอะไรมาโดนก็อาจจะหักง่ายนะครับ แตกยอดสวยเลยนะครับ แล้วก็ต้นนี้ ก็น่าจะเป็นหนามดำเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นก็ น่าจะเป็นหนามดำนะครับ นี่นะครับ พวกเถาวัลย์อะไรก็ขึ้นมารัดเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับตำแหน่งเสียบนะครับ เราจะปลูกตอพื้นบ้านไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบทีหลังนะครับ เราชอบพันธุ์อะไร ถ้าเราหาได้เราก็เอายอดของเขามาเสียบบนตอพื้นบ้านนะครับ นี่นะครับ ตรงตอนี้ก็ตัดออกไปแล้วนะครับ ให้มาเลี้ยงยอดที่เราเสียบไว้นะครับ นี่นะครับ ยอด3 เดือนนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เสียบแล้วก็ปล่อยไว้ โตไวนะครับ สำหรับยอดที่เสียบ ข้างบนก็ตัดหญ้าไปนะครับ แนวเขตก็อยู่นู่นนะครับ กลางเขานู่นนะครับ ต้นนี้ก็ น่าจะเป็นหมอนทองนะครับ ปลูกสลับกันระหว่างลองกองนะครับ แล้วก็ ทุเรียนแล้วก็มีลังสาดแล้วก็ปลูกกล้วยด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นหมอนทองนะครับ นี่นะครับ เสียบนี่นะครับ นี่นะครับ ยังไม่หุ้มตอเลยนะครับตอเดิมก็คือทุเรียนพื้นเมืองนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวอนาคตเขาก็จะหุ้มตรงนี้นะครับเป็นเนื้อเดียวกัน โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปช่วยเขาตัดหญ้าที่นู่นนะครับ ตัดขึ้นไปข้างบนดอยนะครับ